สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยอย่าเห็ด
สบายดีเนาะ
ลูก
หยอกกันเหรอ
ไหน
สบายดีพี่น้อง
ทั้งเอาน้องทั้งหยอกน้องโอ้ย
กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคน อยู่ทุกบ้องทุกบอน
อีลา อีลาเอ้ยหันมาสบายดีลูก
เอาอีหลาก่อนอ่ะเอาอีหลา
สบายดีพี่น้องสบายดีว่ายุ่ง
ชื่นใจจังเลย ชื่นใจจังเลยอ่ะหอมหน่อย ชื่นใจจังเลย
อีมีอยากก็มานานานากินนะอยากกิน
เอื้อยเพิ่นหัวเอื้อยเพิ่นอดหัวควัดน้อง ร้องเพลงหยัง
ห้องเพลงยังลูก
ของเพลงญี่ปุ่น
เอาร้องเพลงคิดฮอดรู้ไหมให้ฟังดู
เอาหันหน้าใส่กล้อง
คิดฮอดอีหลีเด้
เอาหันหน้าใส่กล้องงามๆงามๆงามๆลูกล่ะ สำบายดีเด้อบุตรสุขุสุขคนเนาะทั้งลาวเฮาแล้วก็ทั้งพี่น้องทั้งฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันที่เก่าตอนสวยๆนะพี่น้องเนาะป้าเมากับสาวแพง กำลังว่าสิออกไปคุ้มโนนสว่างเนาะไปหาสาวจอยเบิ้งเบิ้งลูกเบิ้งสิไปเอานะ มีของไปฝากสาวจอย
ได้ยังปลาเหมาไปฝากสาวจอย
ได้ผักได้มักนาวได้หยังสามอย่างสี่อย่างอะไรนะ นี่ฮะแหละอยู่ในถุง
ไป
ไป
ไปเบิ่งดู
บ่อยากค้นนะฮันเด้นะย่างไปโลดสาวแพง แต่เตรียมไว้แล้วมีแต่สิ้
โอ ของป้าเมาพี่น้อง โอ้ นึกว่ายอดมะฮุ่ง
ไม่นะผักเป็นนัว
ผักแป้งนัวพี่น้อง สาวแพงกำลังว่าเอาใบมะฮุ่งไปกินกับตำกล้วยเท่านี้บ่คิดว่า มาเลยบัดผักหวาน
มีหมักแพงแล้วก็มีหมักนาว
โอ้เสียไปผ่าข้าวจ่อยพี่น้องต้องใส่
หลายคนน่ะสิแซ่บเนาะเพิ่นขุดห้องน้ำอยู่
ตำมะฮุ่งบ่เนาะ
แม่นมากินแก่พ่อ
ป้าเมาเห็นอันทีมงานเขาจ่อยอันขุดหมัก
หลายคน
มาอันขุดยังขุดหนองน้ำ
ขุดห้องน้ำเนาะ
ก็เลยสิเอาของ ไปผ่าเพิ่นเนาะเพื่อเขาตำมะฮุ่งอีหยังหั่นนะ
เอาของไปฝากเพิ่น
เฮาก็ไปกันเลยเนาะป้าเมา
อันเห็ดหยอกกันยังบ่ลูกบ่ ถ่ายมาถ่ายมา น่ะอยู่น่ะเอาแพงกันแพงกันลูกแพงกันแพงกันดูเอาแพงกันแพงกันแพงกันเอาแพงแพง
มันเก่ง
แพงกันเพิ่นอยากให้เอื้อยหอม แพงกันเอาเพิ่นฉุกออก แพงน้องแพงน้องตุ้ย น่ะเอาพ่อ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 น้องมุดมัด
<laughs>
เออใส่ลูกใส่ใส่
จมมือ
ใส่ มุดมัดบ่ลูกบ่โอ้มุดมัดเอื้อยบ้าละมี่ เพิ่นมุดมัดเอื้อย
เอาไปเป่าตาน้อง เอา
โอ้ยอย่าเฮ็ด
อย่าเป่าน้องสิหายใจบ่ทัน
อย่าเฮ็ดส่งนมเอาเอื้อยส่งนมให้น้อง เอาส่งนมส่งนม ไปบ้านสาวจ่อยกันเลยเนาะสาวแพง
ไปน้ำ
มันสวยเลย
บ่
บ่ไปกะยาเฝ้าห้านน้ำเอื้อยลูก เบิ่งน้องซอยเอื้อยไปสิไป
เจ๊ยะใครหูป่ะที่มีอยากเข้ามาหานะ
เฮ็ดหยังอันน่ะ
เป็นนะใหญ่ห่างเป็นนะ
เออเอื้อยห้องเป็นห้องน้องบ่เป็น
เอาให้เอื้อยห้องดูห้องให้
เพลงญี่ปุ่นไม่ชอบเป็นมาว่าไปทั่วที่
อย่านะนะ
กินเมดิโต
กินเบียร์แก้งใหญ่ห่างทำไมกินเบียร์ตอนไหน
เสียงอะนะ
ชิมินโตะสะบ่
อย่ายังวะ
จากมันเหาะไม่ได้
เอ้ยกินเบียร์ก้าวมาหน่อย
คนน้ำลายเฮ้ยคนนักก็คือแต่
เออ
อยากกินน้ำลายเฮ้ยเฮ้ย เออ น้องบอสเก่งเก่ง
มันละ
เอาอย่าเฮ็ดให้น้องเฮ็ดเอง น้องอยากเฮ็ดเอง
เยอะอยากเห็นนะมันอยากกิน
น้องบา น้องบา
นะ
เอ้ย
โอ
มันบ่ให้หอม
้
น่ะ น้องเป็นผู้ชายลูกน้องเป็นผู้ชายน้องบ่มักจุกจิก น้องเป็นผู้ชาย บักหลาเป็นผู้ชายน้องบอสคนหล่อ บอยจุกจิก นั่นน่ะไปจุกจิกน้องอีกแหละ
หอมมันอีกก็
เอาหอมอีกหอมอีกจ้ะ
หอมอีก
สิหอมก็บ่หอมลีลาอยู่
เอานะ
กินเบียร์ต้องนั่งหน่อย
เอ้ย
ละลายแล้วบ่นมนะ
เอ้า
มันทางปาก
เป็นจังไดลูกเป็นจังได
มันทางปาก
เป็นจังได
ใหญ่ห่างกินเบียร์ต้อง
เอออย่าไปว่าน้องน้องน้องว่าอะไร
น้องบ่ให้วนน้องมุดมัด
น้องแก้วมันมาจ้ะ
น้อง
กะน้องมุดมัดเลย
น้องคือมุนมัดนี่นี่นี่ เอามาพี่อีหลานะมาให้ป้าหอมหน่อยมามาหอม
เยียวยา
หอมอีหลา หอมอีหลาไอ้น้องบอสบ่ให้หอมก็หอม
อะไรพี่น้องมาฮอดเฮือนเขาจ่อยแล้ว มาก็มาเห็นทีมงานขุดห้องน้ำคือเก่าพี่น้อง
ไอ้ของมาฝาก
เอ้า
อ้าวขาด
คือขาดไว้แท้
ผมขาดพอดีรถก็ได้ของมาฝากนะคะ อย่าว่าใบมะคุ่มเด้อผักเป็นนัวแซ่บได้
ลงเบื่อก่อนเจ้า
แล้วก็มีมะนาวมีมะแข้งเผื่อว่าได้เท่ามาละ เอามาใส่ อ้าว เผื่อว่านั่งจ่อยหูจักก่อนเท่าอยู่ใส่
เท่าอยู่กุ๊กเฮ้ยมันน้ำเก่งเอาไปเบิดแล้วแหละ เท่าในกุ๊กน้ำเก่งเอาไปเบิดแล้ว
เป็นใบก็ได้ใบอันเป็น
ใบคือแบบ
<laughs> มันเป็นอะไรใบแป้งนัว
ลงเมื่อหน้ามาตั้งแต่
เลยมา
โอ้มื้อนี้อันตุ๊กตาแม่ยิ่งบ่ทันมายืนให้กำลังใจเนาะ
แล้วบ่มีอีหลีได
<laughs> มื้อวานนี้ก็เต็มอยู่
มันยิ่งมากแล้วก็มีแห้งมาแล้วหนึ่งนะ
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
ถาดหมอเพิ่นนี่คืออยากให้แม่ยิ่งมาเพิ่นน่ะมีแห้งน้อยหนึง
ยิ่งมากกับมีแห้ง
<laughs> สบายดีเฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มากุนของน้ำกัน
ห้องน้ำ
ใหญ่ก็เฮ็ดมันยิ่งกับมีแห้งเนาะ ใช้ได้ก็ได้เฮ็ดมีแห้งกันน้อยนึงว่าหยอกกันได้ว่า
มาเบิ่งรอบๆบ้านสาวจ่อยเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนคนบรรยายเด้อพี่น้องเด้อป้าเมาเป็นคนบรรยายเอง กับอีท FC เพิ่นว่าให้ขุดทั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะให้ขุดทั้งพี่แต่ว่า มันเป็นแถวด้านเทิงหัวและแม่เพิ่นบ่มักเนาะ แม่เพิ่นบ่มักเพราะว่าเพิ่นนอนหันหัวขึ้นพี่ หันหัวขึ้นมาพี่แล้วเพิ่นว่ามันอยู่แถวเทิงหัวเพิ่นละบ่มัก กับมีอยู่สองข้อนะพี่น้องเนาะหนึ่งอยู่เทิงหัวสองมาแล้วบ่มีหม่องระบายน้ำเนาะเพราะว่า มันเป็นที่ดินของอัน พี่น้องอยู่ข้างเฮือนนี้เนาะดินสาวจ่อยน่ะมันสุดเฮือนพี่น้องมันสุดนี่เด้นี่ มันสุดแหละเจ้าของดินเพิ่นบ่อยากให้ระบายน้ำเสียน้ำอาบน้ำหยังหั้นนะเพิ่นบ่อยากให้ลงไปทางนี้เนาะ ก็เลยเปลี่ยนทิศพี่น้องเปลี่ยนเป็นทิศทางตะวันตกเนาะ ก็เฮ็ดตามความสะดวกพี่น้องแต่ว่าก็อึดอัดอยู่เพราะว่ามันใกล้ได้เขาเจ้าเนาะใกล้ได้เขาเจ้า แต่สาวจ่อยก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเพิ่นเข้ามาอยู่บ้านแล้วสิเจาะบาดาลให้ใหม่เนาะ สิเจาะให้เขาเจ้าใหม่เพิ่นว่า อันนี้เป็นความคิดของสาวจ่อย แม่นยังคือพากันนับเงินแซ่ๆเลย เอามาแบ่งกันเด้อตี
ขอเงินเรียบร้อยขอเงินเรียบร้อย อันนี้หมาจะตกจะตกเอา
โอ้
เอาเถอะสบายดี พี่ต้นมาหน้าได้อพี่น้องมาขุดห้องน้ำใส่ชาจอยมาเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ดินกันเหนียวเหนียว
เป่าซีนนท์เพิ่นมาเพิ่นก็มีน้ำใจพี่น้องมาขุดห้องน้ำซอยสาวจอย
พันกีบ
นี่ถือออกไปแล้วเพิ่นไปทางนั้นแหละลงแล้วคิดดงไปเลย
เอาออกไปรถบ่เป็นหยังเดี๋ยวก็เอาเข้ามาใหม่ก็ได้ตัว
ซากลับมาใหม่เนาะ
แม่นเอาออกรถมันสะดวกเจ้าทั้งได้เลยเห็นแล้วนะ
เพิ่นบ่ให้ออก
มาก็ได้แต่เจ้าของมัน
โอ้โอ้โอ้
แหมาแต่ทางนี้เฮา
มาทางพี่
เอาไปพุทธเขาบอกกันนั่น
เนาะแม่น
ลงมาดินเพิ่นไปวาน
แม่น
ทางนั้นก็ไปทางพี่
โอ้
ว่านี่บ่ได้มาพี่น้องมามื้อนี้มื้อที่สองเป็นมื้อแรกของซีนนท์พี่น้อง
มามื้อนี้ก็บ่เป็นหยังดอกยังได้ขุดอยู่คือเก่า
นั่งได้คุยคือเก่าเนาะ ยังหลายเติบอยู่
ยังหลายเติบ
ไปอีกเนาะ
เติบอยู่
มันอันจะแคบโพดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยคิดว่า
ย่ามออีก
เอาความยาวยับออกอีกประมาณว่า
ประมาณเมตรอัน
เมตร
40
เมตร
เมตร 40ตอนนี้นะยัง
เดี๋ยวให้มันได้เมตร 80เนาะหรือเมตร 70นี่ล่ะ
จังพอดีบ่
มันจังสิพอดีเนาะความยาวของอัน
เพื่อน
ของถังที่ว่าสิเก็บ
เพื่อให้มันบัดเฮิงไปเนาะ
แม่นแม่น เฮาต้องเฮ็ดให้มันมีมาตรฐานคุณภาพดีนะพี่น้อง
เฮ็ดระยะ
ส้วมบางคนน่ะปูมอึกกระทึก
แม่นแหละ
อันนี้นะเฮาเฮ็ดอยากให้มันดี แต่คือถ้าสาวจ่อยเพิ่นสิเอาตามแผนป้าเมาได้บ่ส้วมเขาป้าเมาบ่เคยปูมจักเทื่อ
มันใหญ่
ใส่เท่าใดปีก็บ่เป็นหยัง10 กว่าปีบ่ได้เป็นหยังจักเทื่อ
ใหญ่บ่มันใหญ่แล้วมันก็น่าเนาะ
กันใหญ่แล้วแม่นแหละ
มันดีมันสะอาดมันบ่มีกลิ่นเลย
ใหญ่เนาะ
เฮือนเจ้าหลังเฮือนข่อยเฮือนนี่นางเฮือนสี่หาลังนะมีแต่เห็ดแบบก่อเอาบ่เป็นหยังได้ดี
เขาก่อนแม่นคือก่อน
แม่นผู้ใส่ท่อนะหน้าฝนมานี่สิปูม
ก็ในเฮือนน่ะ13หรือจัก13 ปีแล้วก็จะแม่นใส่มานี่
หากบ่เป็นหยังแมันบ่
ยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังคันก่อเอานะ
สิยาวประมาณนี้คุณละ
โอ้
จะว่าแล้วแต่ว่าลายแล้ว10 กว่าปีมันก็
นาน10 กว่าปี ต่อซีนนท์เพิ่นก็ว่าดีเพิ่นว่าก่อเอาดีเพิ่นว่า
ไปดี
สาวจอยเพิ่นก็มานั่งโอ้ล้มน้ำหมูก่อนเนาะน้ำสาวแพงก่อน
ขึ้นต่อพี่น้อย
ฮะ
ขึ้นนั่งว่าพื้นพี่น้อง
เพิ่นบ่ฮู้
เฮ้ยหนึ่งกินแซ่บแซ่บได้
นี่ว่า
หนึ่งกินกับป่นกับแจ่ว
นะ
บ่แล้วใบเป็นผักเป็นนัวแซ่บได้หนึ่งกิน
บ่เคยกินเถื่อนะ
บ่เคยละลองโลด
ลวกก็ได้นึ่งก็ได้ ใครก็อยาก
ขอบใจ
กินหมักทินอยากเชื่อมาหุ่งเด้อจ้ะ
มากระทินน้อยเฮ้ยตำมะฮุงมักนาวแล้วก็มาแค่มาให้ตัว
สามเอกเมื่อละสามเมื่อว่า
เฮ้ยขอบใจเองให้เองชื่นใจเนี่ยติ
ขอบใจเลยเด้อ
ขอบใจนะจ้า
เอ้ยแนวนี้ตัวยิ้มให้เองมีแห้งในจักบาทตัวยิ้มน่ะมีเสน่ห์ดีเองหมักเฮ้ย <laughs> เองหมักบัดตัวยิ้ม
ต้องหาคำใต้กับบติดพี่น้อง
คำตันมันนอนสมาธิ
ก็บ่เป็นหยังพี่น้องคำถามข่าวถามข่าว
โดย
ของคนเครียดนะของคนเหนื่อยคนก็มีของคนพี่น้อง พุทธเจ้านะน้องเคยพุทธเจ้า
ของบ่แสดเข้าไปกับตานมาขุดห้องน้ำช่วยแน่
แล้วบ่หาบ
โอ้
จักหน้อย
จักน้อยก็ออกมาแล้ว
เส้นเอ็นบ่ทันตึงแล้วหน้าแล้วก็นอนพักผ่อน
แล้วหน้าแล้วนอน นอนสมาธิ กินข้าวมื้อละเทื่อได้นะ
มื้อละสอง กินเช้ากับกินแลง
มื้อละสองบ่
ตอนเพลเพิ่น
มื้อทำอิฐนะบ่แม่นเทื่อเดียวติ มื้อนอนทำอิฐหั่นน่ะ เทื่อเดียว พี่น้องอันนี้เว้าความจริงเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นอีหยังใด ป้าเมาว่านอนสมาธิ เบากับตันน่ะ คนทั้งหลายเขาน่ะนั่งสมาธิ เบากับตันน่ะนอนสมาธิ คือม่วนแท้ลูก คือม่วนแท้ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง สบายดีเด้อลูก
เล่นเครื่องกันหน่อย
สบายดีดู เอามึงดู
สบายดี
นั่นแหละ โอ้ย ท้าวอันน่ะเด้อลูก สบายดีเด้อลูก สบายดีก่อน ซ่องแม่ Peng ได้อนี่ สบายดีก่อนลูก
สบายดีแบบนี้
โอ้ย แม่นแหละ มึงดูอาย บ่กล้า ผู้น่ะบ่กล้า พี่น้องยังบ่เคย ผู้นี้น่ะดื้อคักแล้วนี่
ไม่ไม่
เด็กเบิ่ง ได้ขายดีบ่บอกบักหำน่ะ ได้ขายดีอยู่บ่ลูก ได้ขายดีบ่ลูก โอ้ ได้ขายดี
กูเปิด กูเปิด กูเปิดเลย กูเปิด
นั่งแย่ง นั่งแย่งอยู่นี่แหละเนาะ ดีใจแล้วเนาะ สิได้ห้องน้ำหั่นเนาะ
ชื่นใจ
ชื่นใจนำหลานมาชม <laughs> ป้าเพิ่นก็มานั่งเป็นกำลังใจให้หลานให้น้องเพิ่น น้องเพิ่นสิได้ห้องน้ำ เพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ป้าเมาก็ดีใจคือกัน มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง มาให้กำลังใจกันเนาะ ได้ผักได้อิหยังก็เอามาฝากกัน เบิ่งสมมาพระควรแหละเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าก็สิขอปิดคลิปเด้อ ฝากติดตามชมคลิปหน้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาว Peng เนี่ยเด้อ สำบายดี สำบายดี